ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่ ความมืดได้ถาโถมเข้าใส่ทางหลินเทียนจากรอบทิศทางทำให้เขาตกอยู่ในที่นั่งลำบาก สีหน้าของหลินเทียนในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าคลื่นสีดำนี้ทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายอย่างมาก บุ่ม เกี่ยวคลื่นอันทรงพลังได้กวาดออกไปรอบทิศทาง องค์ชายเงาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูไหลว่าสำหรับคนตระกูลข้าแล้ว ช่วงค่ำคืนนี่แหละคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดในการต่อสู้ มันทำให้พลังทำลายของข้าและทักษะของข้าพุ่งสูงถึงขีดสุด ความมืดมิดอะไรขีดจำกัดนี่แหละ คืออาวุธของข้า เจ้าไม่มีทางหนีไปไหนได้ เจ้าไม่มีทางหนีพ้นหรอก เมื่อสิ้นสุดคำพูดแล้ว พลังความมืดก็ได้กดทับเข้าใส่ทางเขาจากรอบทิศทาง บุ่ม หลินเทียนได้ถูกกระแทกถอยกลับไป พร้อมทั้งกากเลือดออกมาเล็กน้อย ในตอนนี้ความมืดมิดทั้งหลายได้โอบล้อมเข้าใส่หลินเทียน เสมือนว่ามันมีชีวิตเป็นของตัวเอง กระบี่นรกอเวจีในมือของเขาได้ฟาดฟันออกไปทางเกลียวคลื่นเหล่านั้น ทว่ามันก็ยังเป็นเพียงแค่การกระทำที่เปล่าประโยชน์ เพราะความมืดเหล่านั้นยังคงถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ทำให้เขารู้สึกหน่ายที่จะรับมือกับมัน เมื่อข้าได้ใช้ทักษะแก่นแท้ของตระกูลในช่วงเวลาค่ำคืนนี้แล้ว มันก็จะไร้ขีดจำกัด เจ้าไม่มีทางทำอะไรได้หรอก องค์ชายเงาได้พูดออกมา คลื่นความมืดได้ถาโถมเข้าใส่ทางหลินเทียน เหมือนดังปีศาจอะไรขีดจำกัด ทำให้หัวใจของผู้คนได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ตระกูลเงานั้นเป็นตระกูลที่พิเศษมากๆ เพราะมีทักษะที่มีความเกี่ยวข้องกับความมืด ช่วงเวลากลางคืนนี่แหละ เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุด นี่มันดูเหมือนว่าคนคนนั้นจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วนะ ผู้คนที่อยู่ภายในเมือง ต่างก็พากันหัวใจสั่นไหว โลกนี้ได้มืดลง และมีเพียงแสงจากหมู่ดาวเท่านั้น ความมืดมิดที่ปกคลุมอยู่โดยรอบ ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นเหมือนการโจมตีสังหารที่พุ่งเข้าใส่ทางหลินเทียนจากทุกทิศทุกทาง ทำให้เขาได้แต่ก้าวถอยกลับไป ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปากของเขาถูกกลบไปด้วยเลือด และตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อย่างมาก เพราะเขาเองก็ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการโจมตีของอีกฝ่ายในยามค่ำคืนได้เลย เจ้าอาศัยความมืดเป็นอาวุธ และหากว่าความมืดมันสลายหายไปอย่างฉับพลันล่ะ หลังจากนั้นแล้วทักษะของเจ้ามันจะเหลืออะไรกัน เขาได้พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ องค์ชายเงาได้แต่เสยะยิ้มออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยันว่า หายไปงั้นหรือ เจ้าล้อเล่นหรือไงกัน เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครงั้นหรือ เจ้าจะทำให้ช่วงเวลากลางคืนมันหายไปได้ยังไงกัน ฮึม ก็แค่สร้างแสงสว่างขึ้นมา มันก็พอแล้ว เขาได้พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ บุ่ม พลังอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาทำให้ความมืดมิดได้สั่นไหวก่อนจะปรากฏดวงอาทิตย์สีทองอันร้อนระอุขึ้นมาระหว่างที่เขาได้หมุนวนเกณฑ์วิชาดวงใจสุริยันเพื่อสร้างแสงสว่างขึ้นมาในห้วงความมืดมิดนี้ เขา เขาสร้างพระอาทิตย์ขึ้นมางั้นหรือผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายภายในเมืองแห่งนี้ได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมากณตอนนี้หากมองออกไปแล้วก็จะได้พบกับดวงอาทิตย์สีทองขนาดใหญ่ที่อยู่กลางอากาศซึ่งส่องสว่างออกไปรอบทิศทางทำให้ความมืดมิดสลายหายไปกลายเป็นช่วงกลางวันอย่างฉับพลัน นี่ต้องใช้พลังเทวะขนาดไหนกันถึงทำแบบนั้นได้ยิ่งไปกว่านั้นพลังเทวะธรรมดาธรรมดาก็ยังไม่สามารถทำได้ด้วยนี่เขาเหมือนว่าพลังเทวะของเขาจะเป็นพลังของแสงอาทิตย์เลยนะผู้เชี่ยวชาญอาวุโสคนหนึ่งได้ส่งเสียงออกมาและตอนนี้เองแม้แต่องค์ชายเงาที่อยู่กลางผืนป่าก็ถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมากเพราะว่าดวงอาทิตย์ที่หลินเซียนสร้างขึ้นมานั้นได้สลายความมืดทั้งหมดไปและทำให้พลังของทักษะเขาลดลงเกือบทั้งหมด หรือยำเอ๋ยเขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งก่อนจะประสานมือเข้าหากันพร้อมทั้งใช้ทักษะเทวะของตระกูลเงาออกไปนี่จึงทำให้พลังทำลายมากมายพุ่งถาโถมเข้าใส่หลินเทียนโดยทันที เมื่อหลินเทียนได้สลายความมืดทั้งหมดไปนั้นก็ทำให้อันตรายจากทักษะแก่นแท้ขององค์ชายเงาหมดสิ้นไปและสามารถโบกมือส่งวงเวทยินหยางออกไปเพื่อทำลายทักษะทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย กังวลงั้นหรือเขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาหลังจากนั้นเองที่เขาได้พุ่งออกไปด้วยความเร็วที่สูงถึงขีดสุดและปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าขององค์ชายเงาในพริบตา บุ่ม เขาเหวี่ยงหมัดอันทรงพลังกระแทกร่างของฝ่ายตรงข้ามจนปลิวออกไปไกลทำให้เลือดสาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ องค์ชายเงาได้ส่งเสียงร้องออกมาอีกครั้งพร้อมทั้งเรียกใช้โล่ทมิฬออกมาเพื่อป้องกันร่างกายเอาไว้พลางส่งลำแสงสังหารออกไปจากรอบทิศทาง อาวุธเต๋าขั้นปลายผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายคนที่อยู่ภายในเมืองแห่งนี้ได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างตกตะลึงมันเป็นเพราะว่าพลังทำลายของอาวุธเต๋าขั้นกลางนั้นถือเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างมากอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเองที่ผู้ชมทั้งหลายต่างก็พากันสั่นสะท้านไปอีกครั้งเพราะมันมีพลังที่เข้มข้นยิ่งกว่าระเบิดออกมาจากพื้นที่เหนือศีรษะของหลินเทียน นะนี่มันเป็นแรงกดดันที่รุนแรงยิ่งกว่าอาวุธเต๋าขั้นกลางขององค์ชายเงานี่มันอาวุธเต๋าขั้นปลายงั้นหรือผู้คนได้แต่แข็งค้างไป หลินเทียนที่อยู่ท่ามกลางผืนป่ายังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาระหว่างที่เตาพลังวิญญาณที่อยู่เหนือศีรษะของเขาได้ส่งแรงกดดันเข้าใส่องค์ชายเงา บุ่ม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมาระหว่างที่โล่ทมิฬขององค์ชายเงาได้ถูกปัดกระเด็นออกไปก่อนที่เปลวเพลิงของเตาพลังวิญญาณจะเผาผลาญมายังองค์ชายเงา เสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมาจากทางองค์ชายเงาเพราะว่าเปลวเพลิงจากเตาพลังวิญญาณสามารถเผาผลาญได้ทุกสรรพสิ่งซึ่งทำให้องค์ชายเงาแทบจะกลายเป็นคบเพลิงมนุษย์และได้แต่ส่งเสียงร้องออกมา ดับไปซะ เสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมา ระหว่างที่เงาสีดำได้พวยพุ่งออกมาจากร่างของเขา เพื่อยับยั้งเปลวเพลิงนี้เอาไว้ อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นตอนนี้เองที่หลินเทียนได้พุ่งเข้ามาประชิดร่างของเขา ถึงเวลาปิดฉากกันได้แล้ว น้ำเสียงอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมา หลินเทียนได้ประสานมือเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะสังเวยวงเวทสังสารวัฏที่ส่องประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา องค์ชายเงาได้แต่ส่งเสียงกู่ร้องออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งใช้ทักษะเทวะที่ส่งพลังทำลายออกไปรอบทิศทาง ถึงอย่างไรก็ตาม เมื่อต้องเผชิญหน้ากับวงเวทสังสารวัฏแล้ว ก็ทำให้มันดูเปราะบางเหลือเกิน จึงทำให้ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายโดยทันที ตายไปซะ หลินเทียนได้เหวี่ยงวงเวทสังสารวัฏออกไป กดทับก็ใส่ร่างขององค์ชายเงาโดยทันที เสียงกรีดร้องดังสนั่นหวั่นไหว ถูกส่งออกมาอีกครั้ง ระหว่างที่องค์ชายเงาพยายามขัดขืน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ พร้อมทั้งระเบิดออกอย่างไม่เหลือชิ้นดี พริบตานี้เองที่ทำให้พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบ สงบอย่างฉับพลัน ตะตายแล้ว ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่อ้าปากและสั่นไป ภายในพื้นที่ป่าแห่งนี้ร่างขององค์ชายเงาได้สลายหายไป และเหลือไว้เพียงกองเลือดที่ฟุ้งอยู่กลางอากาศ และโบกสะบัดไปตามสายลม ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย จนเมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะ พวกเขาก็ตระหนักได้ถึงหลินเทียนได้สังหารองค์ชายเงาไปแล้ว ร่างของหลินเทียนที่อยู่กลางป่ายังคงชโลมไปด้วยเลือด พอเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก แถมพลังเทวะภายในร่างกายก็ถูกเผาผลาญไปจนเกือบหมด จึงได้แต่ถอนหายใจออกมาเล็กน้อย พร้อมทั้งโบกมือออกไป เก็บโล่ที่เป็นอาวุธเต๋าขั้นกลางขององค์ชายเงากลับมา แล้วลบตาประทับของอีกฝ่าย พร้อมทั้งใส่มันกลับเข้าไปในแหวนมิติของเขา พร้อมกับเตาพลังวิญญาณ เขาได้หันมาออกไปทางตัวเมืองเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะหันหลังและเหาะหายไป จนถึงช่วงที่เขาจากไปได้สักพัก แต่ละคนล้วนแต่พากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาเช่นเคย เขาสามารถสังหารองค์ชายเงาที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่เจ็ดด้วยเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่สอง โดยที่พวกเขามีระดับห่างกันถึงห้าระดับเล็ก นี่ผู้มีพรสวรรค์แบบนี้โผล่มาจากที่ไหนกัน ร่างของเขาแข็งแกร่งผิดมนุษย์เกินไปแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้นี่มัน เป็นกายราชันงั้นหรือ ไม่เพียงแค่กายราชันเท่านั้น แต่พลังเทวะสีทองนั่นมันไม่ธรรมดาเลยนะ เกิดมาข้าก็ไม่เคยเห็นมาก่อน หลายๆคนได้แต่พากันส่งเสียงออกมา สิ่งที่ผู้คนกำลังตื่นเต้นที่สุดในตอนนี้คือ องค์ชายเงาได้ถูกสังหารลงไปแล้ว ตระกูลเงาจะต้องคั่งแน่ๆ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนได้แต่พึมพำออกมา หลังจากที่หลินเทียนได้ออกจากเมืองนี้ไปแล้ว เขาก็ได้ปกปิดกลิ่นอายของตัวเอง พร้อมทั้งเดินเข้าไปในหุบเขาธรรมดาธรรมดา เพื่อค้นหาสถานที่พักสำหรับฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ แสงสีทองได้ส่องประกายออกมาจากร่างกายของเขา และทำให้กลิ่นอายของเขาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เวลากลางคืนได้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ดวงอาทิตย์ในยามกลางวันสาดแสงส่องลงมายังพื้นโลกใบนี้ หลินเทียนได้ยินขึ้น เพราะอาการบาดเจ็บของเขาได้ฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์แล้ว เขาได้กวาดตามองออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปทางด้านนอก ไม่นานหลังจากนั้นก็มีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญพากันเดินผ่านทางเข้ามา พร้อมทั้งส่งเสียงออกมาว่า ตระกูลมด ตระกูลกระดูก ตระกูลเงา จะต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ โดยเฉพาะตระกูลมดและตระกูลเงาจะต้องคลั่งสุดๆไปเลย ตระกูลมดและตระกูลเงาจะไม่บ้าได้ยังไงกัน แต่ละฝั่งล้วนแต่สูญเสียองค์ชายของตระกูลตัวเองไป มันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ ได้ยินมาว่าพวกตระกูลมดและตระกูลเงาได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าออกมาเป็นฝูง แถมยังมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าออกมาด้วย พวกเขาประกาศว่าจะฆ่าหลินเทียนให้จงได้ ได้ยินมาว่าเจ้านั่นเองก็สุดยอดไปเลยนะ สังหารองค์ชายมด ผู้เชี่ยวชาญตระกูลมด และผู้เชี่ยวชาญตระกูลกระดูกยังไม่พอ แถมยังบุกไปอีกเมือง เพื่อสังหารองค์ชายเงาด้วย เขามันโหดเหี้ยมมากจริงๆ ไม่เพียงแค่โหดเหี้ยมมากๆ แต่ยังแข็งแกร่งจนน่ากลัวเลยล่ะ ได้ยินมาว่าเขามีระดับพลังเพียงแค่เขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่สองเท่านั้น แต่กลับสามารถสังหารองค์ชายเงาที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่เจ็ดได้ด้วย เป็นผู้มีพรสวรรค์ระดับสุดยอดเลยนะ ได้ยินมาว่าเขาเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเล่ร่อนเท่านั้นนะ ตอนนี้ตระกูลมด ตระกูลเงาและก็ตระกูลแมลง ต่างก็ต้องการสังหารเขา นี่มันจะไปรับมือได้ยังไงกัน ทั้งสามตระกูลนั้นมีแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังเลยนะ ใครจะไปรู้กันล่ะ เพราะถึงยังไงมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรา พูดก็พูดเถอะ ข้าเลยอยากให้สามตระกูลนั้นได้รับกรรมจริงๆ พวกมันไม่มีอะไรดีด้วยซ้ำ เบาๆหน่อยสิ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไงกัน กลุ่มคนได้แต่พากันรีบเดินออกไป หลินเทียนได้อยู่ในพุ่มหญ้า แต่เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ก็ทำให้เขาได้แต่หลีตาลงเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าเป็นฝูง และเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าอีกงั้นหรือ นี่คงจะทำให้พวกมันโกรธมากแล้วสินะ เขาได้ยิ้มออกมาเล็กน้อย และเขาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรมากนัก เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้อยู่แล้ว เพราะถึงอย่างไร เขาก็เป็นคนสังหารองค์ชายของพวกมัน เขาได้เดินออกไปจากพุ่มหญ้า แต่ยังคงกล้าเดินออกไปตามทาง ไปยังภูเขาอีกลูก ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าของตระกูลมด และตระกูลเงา ถูกส่งออกมา ดังนั้นจึงไม่สามารถบุมบามบุกเข้าไปอย่างโง่ๆได้ เพราะเขาไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น เพียงแค่สามารถต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าได้เท่านั้น แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าแล้ว เขากลับดูเปราะบางเกินไป เขาคิดว่าเขาควรจะรีบพัฒนาทักษะย่างก้าวสวรรค์ของเขาให้ไปถึงระดับที่ห้าเสียก่อน เพราะต่อให้ไม่สามารถต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าได้ แต่เขาก็ยังพอจะหนีออกไปได้ เขาได้ก้าวเดินผ่านป่าออกไปอย่างนุ่มนวล เพื่อจะเรียนรู้ความลับของทักษะนี้อย่างตั้งใจ พริบตาเวลาก็ผ่านไปเจ็ดวันอย่างรวดเร็ว ในช่วงเจ็ดวันนี้ เขาได้เรียนรู้ทักษะย่างก้าวสวรรค์ โดยที่ไม่รู้เลยว่า เขาเดินผ่านภูเขาและแม่น้ำมามากมายขนาดไหนกัน อีกครึ่งเดือนก็น่าจะตัดผ่านไปยังระดับที่ห้าได้แล้ว เขาได้พึมพำกับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้หันมองออกไป โดยที่ไม่รู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร พร้อมทั้งตั้งสติและฝึกฝนทักษะย่างก้าวสวรรค์ของเขาต่อไป ทว่าตอนนี้เองที่ร่างกายของเขาได้สั่นไหวไป ก่อนที่เขาจะหันหน้ามองออกไปยังพื้นที่ที่อยู่ห่างออกไป ที่นั่นมันมีกลิ่นอายที่คุ้นเคยถูกส่งออกมา ไปเฉียวงั้นหรือ สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปโดยทันที